สวัสดีครับคุณผู้ชมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะมาชวนคุยถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งานเครื่องกรองน้ำจากแบรนด์ Philips รุ่น ADD 6910 เครื่องนี้ ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานของผมมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เติมน้ำเข้าไปในแท้งด้านหลัง ผมก็ได้น้ำดื่มที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ เป็นน้ำที่ผ่านการกรองในระบบ RO เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญนะคุณผู้ชมเขาสามารถผลิตน้ำร้อนได้เร็วทันใจ 3 วินาทีเนี่ยผมได้น้ำในการชงชาหรือว่าชงเครื่องดื่มเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลย เมื่อก่อนเนี่ยชงชา1กา จะต้องเอาน้ำใส่แก้ว หรือว่าจะต้องต้มน้ำร้อน กว่าจะรอน้ำเดือด กว่าจะได้น้ำมาเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลา 3-5 นาที แต่ด้วยเครื่องนี้กดปั๊บ 3 วิคุณผู้ชมชงชาได้เลยทำให้ชีวิตง่ายและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาในการใช้งาน รวมถึงข้อสงสัยในการใช้งานของเครื่องกรองน้ำ จาก Philips รุ่น ADD 6910 เครื่องนี้เนี่ยผมได้รวบรวมคำถามต่างๆ แล้วก็จะมาตอบให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังในวันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลย มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาใช้เครื่องกรองน้ำรุ่นนี้ตามปกตินะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเติมน้ำเข้าไปด้านหลัง แต่เมื่อเติมน้ำใหม่เข้าไปแล้วเนี่ยมีสัญญาณแจ้งเตือนด้านหน้าเป็นไฟกระพริบ2สัญลักษณ์คุณผู้ชม คือสัญลักษณ์ให้เราเติมน้ำใหม่ รวมถึงสัญลักษณ์ในการทำการสกัดน้ำซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ2ตัวนี้เนี่ยจะไม่กระพริบพร้อมกันคุณผู้ชม เนื่องจากว่าตัวที่แจ้งเตือนให้เราเปลี่ยนน้ำใหม่เนี่ยจะกระพริบก็ต่อเมื่อเราเนี่ยไม่ทำการเปลี่ยนน้ำหรือว่าน้ำเนี่ยพร่องน้ำหมดแท้งนั่นเอง แต่เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยไฟกระพริบเนี่ยก็จะหยุดกระพริบละ ส่วนด้านขวามือที่เป็นไฟกระพริบเรื่องของขั้นตอนในการสกัดน้ำตัวนี้เนี่ยเขาจะกระพริบก็ต่อเมื่อน้ำเนี่ยมีการดูดเข้าไป แต่ไฟกระพริบทั้ง2ดวงอันนี้เนี่ยก็ให้ตั้งข้อสังเกตไปว่าอาจจะเกิดจากการอุดตันของระบบในการจ่ายน้ำด้านหลัง เพราะว่าน้ำเราเปลี่ยนแล้ว แต่น้ำไม่เข้า ระบบจึงแจ้งเตือนว่าน้ำหมด ส่วนน้ำที่เข้าไปหรือเข้าไปได้น้อยมากๆเนี่ยคุณผู้ชมทำให้สัญลักษณ์ที่กำลังทำงานอยู่ว่าเขากำลังกรองอยู่นะ แต่น้ำเนี่ยไม่เข้าเหมือนกัน ก็ทำให้เกิดสัญลักษณ์2ตัวนี้ปรากฏขึ้นมา อันนี้นะครับก็ทำการแก้ไขเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม ก็ลองสังเกตดูว่าตัวลูกลอยต่างๆ รวมถึงจุด เชื่อมต่อนะครับที่เป็นวาล์วจ่ายน้ำ ทั้ง2ตัวนี้มีการอุดตันหรือไม่ หรือว่าจะมีในส่วนของคราบหินปูนนะที่ไปสะสม บริเวณด้านล่างเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้คุณผู้ชม เนื่องจากว่าคุณภาพน้ำที่เข้ามานะครับ แล้วก็ในถังเนี่ยเป็นน้ำนิ่ง อาจจะมีในส่วนของฝุ่นผง อาจจะมีในส่วนของตัวตะกอนต่างๆ เข้าไปอุดตัน หรือว่าหินปูนอุดตันได้ ต้องทำความสะอาดนะคุณผู้ชมอาจจะกดตรงนี้นิดนึง ทั้งสองฝั่ง รวมถึงด้านหลังเครื่องด้วย อาจจะใช้คัตเติ้ลบัดนะครับทำการเช็ดทำความสะอาด ส่วนด้านในคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเขาจะมีตัวตะข่ายเล็กๆที่เป็นตะแกรงเล็กเนี่ยใช้ในการกรองฝุ่นผงหรือสิ่งสกปรก ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดตัวถังเก็บน้ำด้านหลังเนี่ยเป็นประจำเนี่ยมันจะมีเมือกคุณผู้ชม มีเมือกลื่นๆ รวมถึงจะมีเศษผงต่างๆเนี่ยเข้าไปอุดตันบริเวณตัวตะข่าย ที่ใช้ในการดักจับพวกฝุ่นผงต่างๆเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นตัวที่อุดกั้นไม่ให้น้ำเนี่ยผ่านเข้าไปในระบบได้ เราจำเป็นต้องทำความสะอาดคุณผู้ชมอาจจะใช้ตัวทำความสะอาดหลอดนะที่เป็นแปรงขนาดเล็กเนี่ยทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยในส่วนของตะแกรงแล้วก็ลองใส่ตัวแท้ง ใส่น้ำตัวนี้เนี่ย เข้าไปด้านหลังดังเดิมคุณผู้ชม ถ้าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเครื่องจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนั่นเอง คำถามต่อมาในกรณีที่คุณผู้ชมใช้งานไปแล้วแล้วเติมน้ำด้านหลังแต่ไฟกระพริบ ของตัวเครื่องเนี่ยยังโชว์ว่า น้ำยังพร่องอยู่หรือว่าน้ำไม่มีตัวนี้เนี่ยก็จะเกิดจากสาเหตุหลักๆเนี่ย2อย่างด้วยกัน หนึ่งเลยคือการที่คุณผู้ชมเติมน้ำใส่ไปในแท้งด้านหลังโดยที่ไม่ยอมเทน้ำเก่าออกไปเลยเนี่ยทำให้มีปริมาณความเข้มข้นของสิ่งสกปรกเนี่ยหลงเหลืออยู่ในแท้งด้านหลังเยอะระบบเนี่ยจึงมีการแจ้งเตือนให้คุณผู้ชมเนี่ยจำเป็นจะต้องเทน้ำที่มีค่า TDS สูงหรือมีความเข้มข้นสูงเนี่ยออกไปทั้งหมดก่อนอันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างที่2คือคุณผู้ชมทิ้งเครื่องกรองน้ำไว้นานเกินกว่า48ชั่วโมงระบบจะมีการแจ้งเตือนในสัญญาณตัวนี้นะครับให้เราเนี่ยทิ้งน้ำที่อยู่ในแท้งด้านหลังออกไป ก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟกระพริบได้นั่นเอง คำถามต่อมาคือหลังจากที่เราทำการ เปลี่ยนน้ำในแท้งด้านหลังแล้วเราจะต้องทำการทำความสะอาดแท้งด้านในทุกครั้งหรือไม่อันนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการทำความสะอาดของตัวเครื่องจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ขั้นตอนด้วยกันนะคุณผู้ชม ขั้นตอนที่1คือเรื่องของการทำความสะอาดแท้งเติมน้ำด้านหลัง ขั้นตอนที่2คือการทำความสะอาดในส่วนของระบบต่างๆในการกรองรวมถึงไส้กรองและขั้นตอนที่3คือการทำความสะอาดแท้งเก็บน้ำหรือแท้งสำรองน้ำด้านใน ด้วยปกติแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำความสะอาดในส่วนของแท้งด้านหลังได้เป็นปกติอยู่แล้วอาจจะล้างทุกครั้งที่เราทำการเติมน้ำเข้าไปก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้เป็นระยะเวลาถึง 3-5 ครั้งผมถึงจะทำความสะอาดในส่วนของแท้งด้านหลังสักทีหนึ่งสำหรับการทำความสะอาดระบบและก็ตัวไส้กรองเนี่ยปกติแล้วนะครับทุกครั้งที่เราทำการเปลี่ยนน้ำใหม่เนี่ยระบบจะมีการทำความสะอาดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องเป็นระยะเวลานานๆเราสามารถที่จะทำความสะอาดในส่วนของระบบอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเพื่อความมั่นใจอันนี้สามารถทำได้ง่ายๆครับคุณผู้ชมกดแค่2ปุ่มโดยกดไปที่ปุ่มนี้นะครับคุณผู้ชม Ambient แล้วกดไปที่ปุ่มล็อก กด2ปุ่มนี้พร้อมกันคุณผู้ชม เป็นระยะเวลา3วินาทีระบบเนี่ยจะทำการล้างในส่วนของระบบกรองเรื่องของไส้กรองต่างๆโดยการล้างเนี่ยเขาจะล้างเป็นระยะเวลานานประมาณ 2-3 นาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระบบนี้จะเป็นการบังคับให้ทำการล้างแบบแมนนวลนะจะทำงานก็ต่อเมื่อน้ำที่อยู่ในถังสำรองน้ำนั้นไม่ได้เต็ม ดังนั้นเทคนิคเล็กครับถ้าเราต้องการทำการล้างระบบไส้กรองเนี่ยโดยการกดปุ่ม Ambient แล้วก็ปุ่มล็อกพร้อมกันเนี่ยแนะนำให้คุณผู้ชมทำการระบายน้ำที่อยู่ในแท้งสำรองออกสักนิดนึง หลังจากนั้นจึงกดปุ่มระบบเนี่ยก็จะยอมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการล้างในเรื่องของไส้กรองและก็ระบบได้ ขั้นที่ 3 คือการล้างถังสำรองน้ำด้านใน การล้างถังสำรองน้ำด้านในนะครับคุณผู้ชมก็จะอยู่ในขั้นตอนคือการใช้เครื่องครั้งแรก จะอยู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนไส้กรอง และอันที่ 3 คือการล้างทำความสะอาดตามปกติ ซึ่งโดยปกติแล้วผมแนะนำให้ทำการล้างทำความสะอาดแท้งด้านในเนี่ยทุกๆ 2-3 สัปดาห์ หรืออาจจะเดือนละครั้งก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ความเหมาะสมของผู้ชมที่เลือกใช้งาน โดยการล้างแท้งด้านในเนี่ยคุณผู้ชมสามารถกดแค่ 2 ปุ่มนะครับสำหรับการล้างถังเก็บน้ำด้านในให้กดปุ่ม 85 องศา C และปริมาณน้ำที่ 300 ml ค้างไว้ 3 วินาที ระบบจะปล่อยน้ำออกมา 1.25 จนถึง 1.5 ลิตร ซึ่งน้ำที่อยู่ในถังเนี่ยถ้าเต็มแท้งนะครับที่เป็นถังอยู่ด้านในเนี่ยก็จะมีปริมาณอยู่ที่ 1.25 ลิตร จนถึง 1.5 ลิตร ดังนั้นควรจะหาภาชนะที่มีขนาดใหญ่เพียงพอเนี่ยมารองรับน้ำส่วนนี้ไว้สำหรับการล้างแท้งสามารถล้างได้กี่รอบต่อน้ำ1แท้งที่เติม โดยปกติแล้วนะครับเราสามารถล้างแท้งด้านในเนี่ยได้2รอบต่อน้ำที่เติมด้านหลังเนี่ย1แท้ง เนื่องจากว่าระบบนี้นะครับคุณผู้ชม แท้งด้านหลังเนี่ย เขามีปริมาณในการบรรจุน้ำเนี่ยสูงสุดที่เป็นขีดแม็กเนี่ยคือประมาณ4ลิตร และเขาสามารถที่จะกรองน้ำได้สูงสุดเนี่ยคือ3ลิตร น้ำ1ลิตรที่ไม่ผ่านระบบในการกรองนะครับหรือว่าไม่ผ่านไส้กรอง RO All in One เนี่ยก็จะถูกทิ้งมาด้านหลังเหลือไว้1ลิตรนั่นเองคุณผู้ชมจึงสามารถที่จะล้างแท้งด้านในแบบสบายๆเลยโดยการเติมน้ำ1ครั้งแท้งด้านหลังเนี่ยได้2รอบครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็มั่นใจได้แล้วว่า ระบบต่างๆของเรานะครับก็มีความสะอาด เพียงพอพร้อมที่จะให้เราใช้งานแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่เพื่อผลิตน้ำที่มีความสะอาดเพื่อให้ทุกคนภายในบ้านเนี่ยได้ใช้ดื่ม เท่านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการในการทำความสะอาดทั้ง3ขั้นตอนแท้งด้านหลังระบบในการกรองและแท้งด้านใน คำถามต่อมานะครับเรื่องของหลอด UV ที่ บรรจุอยู่ด้านในคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าหลอด UV ตัวนี้มีอายุการใช้งานยาวนานแค่ไหนสำหรับหลอด UV ตัวนี้นะครับมีอายุการใช้งานยาวนาน 5-10 ปีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลใจนะครับไม่ได้ต้องเปลี่ยนกันทุกปี ใช้ได้แบบยาวๆแต่ในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นระบบหรือว่าสัญญาณแจ้งเตือนเรื่องของการฆ่าเชื้อ UV ไม่ทำงานก็สามารถที่จะติดต่อฝ่ายบริการหลังการขายได้เลยนะครับ คำถามต่อมาถ้าในกรณีที่แท้งเก็บน้ำด้านหลังมีความเสียหายหรืออยากจะซื้อเพื่อสำรองทิ้งไว้มีจำหน่ายหรือไม่และราคาเท่าไหร่ สำหรับแท้งด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวนี้มีอะไรนะครับจำหน่ายอยู่ที่ราคา 660 บาท คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกซื้อเก็บไว้ก็ได้นะ หรือว่าในกรณีที่แท้งน้ำของเราเนี่ยเกิดความเสียหายเกิดขึ้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกซื้อเข้ามาทำการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนได้ คำถามต่อมานะครับคือไส้กรองของเครื่องกรองน้ำรุ่น ADD 6910เนี่ยที่สามารถกรองน้ำได้ 2,000 ลิตรเนี่ยเขานับปริมาณน้ำที่เป็นน้ำผ่านไส้กรองทางน้ำเข้าหรือทางน้ำออกสำหรับคำตอบนี้นะครับ ระบบในการกรองของเครื่องกรองน้ำรุ่น ADD 6910เนี่ยเขาจะนับปริมาณน้ำนะที่เราเติมไปในแท้งเนี่ยจากทางน้ำเข้า แล้วดูดน้ำผ่านระบบคือไส้กรองนะครับจนครบ 2,000 ลิตร อันนี้คือเป็นปริมาณน้ำสูงสุดที่เขากรองได้นั่นเอง คำถามต่อมานะครับเราสามารถที่จะซื้อไส้กรองเนี่ยเก็บไว้ได้นานสูงสุดในกี่ปีสำหรับไส้กรองของเครื่องกรองน้ำรุ่น ADD 6910 เครื่องนี้นะคุณผู้ชม รุ่นนี้จะเป็น ADD 550 เราสามารถที่จะซื้อเก็บไว้ได้นะ ซึ่งโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้ยาวนานถึง 5 ปีคุณผู้ชม เป็นระยะเวลามาตรฐานและอุณหภูมิมาตรฐานที่เขากำหนดไว้ แต่ถ้าผมแนะนำนะครับคุณผู้ชมสามารถซื้อเก็บไว้ได้เป็นระยะเวลาสัก1หรือ2ปีเนี่ยอันนี้เพียงพอแล้ว แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยซื้อตัวไส้กรองที่มีความสดใหม่ อันนี้เป็นแนวทางที่ดีมากกว่านะครับสำหรับไส้กรองน้ำ All in One RO ตัวนี้จะมีรหัส ADD 550 ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาท สามารถกรองน้ำได้เป็นจำนวนลิตรสูงสุดคือ 2,000 ลิตร หรือถ้าเป็นจำนวนวันคือสามารถกรองได้ 1 ปีนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำที่คุณผู้ชมเติมเข้ามาในระบบด้วย และถ้าคุณผู้ชมต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งเรื่องของบริการหลังการขาย ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้ที่ Philips Water ประเทศไทย หรือสามารถสอบถามไปทางช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line Official ได้ที่ Philips Water TH ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้ผู้ชมได้ทำการติดต่อเพิ่มเติม รวมถึงถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเลือกซื้อสินค้าเครื่องกรองน้ำจากแบรนด์ Philips ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ตัวแทนจัดจำหน่ายใกล้บ้านของคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นบุญถาวร หรือ homepro ทุกสาขา รวมถึงตัวแทนจัดจำหน่ายออนไลน์ อย่าง Shopee และ Lazada ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆ รวมถึงการใช้งานเรื่องของเครื่องกรองน้ำจากแบรนด์ Philips รุ่น ADD 6910 ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นใช้งานได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ